สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับโอมมี่อีกแล้วนะครับที่ Nissan Emperor บางแคเช่นเดิมนะครับวันนี้โอมมี่อยู่กับตัว Navara นะครับ All New Navara นะครับต้องบอกแบบนี้เป็นตัว King Cab Black Edition ของเรานะครับ ราคาตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์กระปุกเกียร์ manual นะครับลูกค้าราคาอยู่ 799,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พิเศษเลยนะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษของเรานะครับใช้เงินออกรถเพียง 39,900 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ84 เดือนฟรีประกันภัยชั้น 1 แล้วก็ของตกแต่งอื่นๆอีกมากมายหลายรายการนะครับเดี๋ยวโอมี่จะพาไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวโอมี่ขออนุญาตแนะนำด้านหน้าของรถก่อนนะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าของเรานะครับเป็น interlock นะครับสีดำแบบนี้นะครับเพิ่มความดุความเท่เข้ามาไฟหน้านะครับเดี๋ยวผมพามาดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของเราเนี่ยเป็นแบบ LED นะครับเป็น Cross LED Projector นะครับให้ความสว่างใกล้เคียงกับแสงธรรมชาตินะครับแล้วก็ให้ความสว่างได้ไกลมากขึ้นในเวลากลางคืนที่มืดมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้าลูกค้าเห็นไหมครับมันมีสติกเกอร์นะครับที่เป็นลายกราฟิกตัวนี้ออกแบบและติดตั้งมาจากโรงงานของ Nissan เลยนะครับ ตัวนี้นะครับมากับสีแดงซึ่งสติกเกอร์เนี่ยโดดเด่นมากๆด้านข้างนะครับตัวนี้มีคิ้วล้อนะครับเป็นสีดำด้านให้ขนาด6นิ้วมาพร้อมหมุดนะครับยึดแบบนี้นะครับเพิ่มความ เด่นขึ้นมาอีกแล้วก็ตัวล้อนะครับตัวล้อของเราเนี่ยเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ18นะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับมาพร้อมยางโตโยนะครับตัวนี้นะครับ สปอร์ตแล้วก็ดุดันเด่นมากๆ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำเงานะครับมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับเป็น LED ให้นะครับตัวด้านล่างก็จะเป็นกล้องรอบคัน360องศาให้นะครับแล้วก็บันไดข้างนะครับเป็นสีดำนะครับมือเปิดประตูตัวนี้ของเราก็เป็นสีดำเงานะครับมาพร้อม keyless card ให้นะครับ ด้านข้างนะครับเรามีสติกเกอร์แบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Black Edition นะครับ คิ้วล้อด้านหลังก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามมากๆแล้วก็เด่นมากๆนะครับสีแดงด้านบนของเรานะครับก็เป็นครีบฉลามให้นะครับสีดำนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพามาดูด้านหลังของตัวรถนะครับด้านหลังเนี่ยกระบะท้ายของเราจะมีสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็มีกล้องด้านหลังให้นะครับ กันชนท้ายของเรานะครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ให้4จุดแล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ในเวลากลางคืนนะครับซึ่งว่าเรียกได้ว่าปลอดภัยครบครันแล้วก็สวยงามนะครับประตูท้ายนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นผู้หญิงนะครับประตูท้ายของเราเนี่ยจะมีระบบผ่อนแรงให้นะครับสามารถยกแค่มือเดียวก็ได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวนี้ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะครับขับกระบะกันเยอะนะครับแล้วก็พิเศษเลยซื้อแล้วกับโอมี่นะครับโอมี่แถม liner ให้ปูพื้นให้นะครับเป็นของนิสสันแท้เลยนะครับ เดี๋ยวโอมี่ขออนุญาตพาลูกค้าทุกท่านเข้าไปชมด้านในตัวรถนะครับ เดี๋ยวตามโอมี่มาเลยนะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ข้างในตัวรถของ Navara King Cab Black Edition ตัวนี้แล้วนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ มีปุ่ม Multi Function นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงจากบนพวงมาลัยได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก Cruise Control นะครับ ล็อกความเร็วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้นะครับ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ การปัดน้ำฝนนะครับ หน้าจอของเรานะครับเป็นหน้าจอพานาล็อกนะครับ ให้ความสวยงามมากๆ เด่นมากๆนะครับ วัดรอบนะครับ เกจน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น push start นะครับ พิเศษเลยนะครับ อยากนำเสนอมากๆเลยตัวนี้ ตัวนี้นะครับ กระบะนาวาร่าของเราเนี่ยเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 9 นิ้วแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกล้องรอบคัน 360 องศา ระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบตัวรถนะครับ ก็คือ MOD นะครับ สมมุติว่ามีเด็กมีสุนัขวิ่งมารอบตัวรถของลูกค้ามันจะเตือนนะครับ เตือนแล้วก็เตือนผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็มีกล้องด้านหน้านะครับ จอดเทียบฟุตบาทก็สามารถกดดูล้อด้านข้างฝั่งซ้ายได้นะครับ แล้วก็พิเศษเลยกระจกด้านบนเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ สมมุติลูกค้าขับรถเวลากลางคืน รถคันข้างหลังนะครับ เปิดไฟสูงส่องตัวนี้ตัดแสงให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ ลูกค้าพิเศษปุ่มตัวนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ ลูกค้าจะใช้ก็ได้นะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่ต้องการใช้ก็ปิดให้ไฟสีส้มมันขึ้นแบบนี้แอร์นะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์ auto นะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ตามต้องการเลยนะครับ ลูกค้านะครับ ตามความชอบเลยนะครับ แล้วก็ หน้าจอตัวนี้นะครับ รองรับ iPhone แล้วก็ Android ได้นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบต USB นะครับ ทุกอย่างเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ลูกค้าที่